ไปเลยค่ะลูกวิ่งไปเลย หยิบลูกปิงปองใส่ช้อนนะคะ แล้วเอามือไขว้ข้างหลังค่ะลูก วิ่งไปนะคะ ถ้าลูกปิงปองตกนักเรียนหยิบขึ้นมาได้ค่ะ ตกหยิบขึ้นมาได้นะคะ แต่อย่าเอามือจับลูกปิงปองในขณะที่วิ่งนะคะ ตกแล้วจับขึ้นมาได้ค่ะ ตกแล้วจับขึ้นมาได้นะคะ ไปถึงเพื่อนแล้วแตะมือกับเพื่อนแล้ววิ่งกลับมานะคะ ไปได้เลยค่ะ กลับไปเลยลูก อย่าเอามือจับนะคะ อย่าเอามือจับนะคะ วิ่งไปให้ถึงเพื่อนเราเร็วที่สุดนะคะ มาแล้วนะคะตอนนี้ มาดูกันนะคะว่าสำหรับกีฬาตักลูกปิงปองนะคะ สีไหนนะคะจะได้ชนะเลิศของสำหรับวันนี้นะคะ เร็วค่ะลูกเร็วค่ะ วิ่งนิดนึงนะคะ ถ้ามันร่วงแล้วนักเรียนเก็บขึ้นมาได้ค่ะ ไปเลยค่ะตอนนี้สีอะไรนำอยู่น่าจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะที่นำอยู่ในขณะนี้นะคะ เร็วค่ะลูกเร็วค่ะ ดูเก้าอี้ของตัวเองด้วยนะคะ เก้าอี้สีของตัวเองนะคะ อย่าไปหยิบของคนอื่นนะคะ อย่าไปหยิบของคนอื่นค่ะ อะไรที่มันร่วงแล้วก็เก็บขึ้นมาค่ะ ไปเลยค่ะ สีอะไรนำอยู่ตอนนี้น่ากลัวจะเป็นสีชมพูและสีฟ้านะคะ ตอนนี้ค่ะ วิ่งกลับไปเลยค่ะลูกไปเลยค่ะถ้ามันร่วงมานักเรียนหยิบขึ้นมาใส่ได้อย่าจับลูกปิงปองวิ่งลูกอย่าจับลูกปิงปองวิ่งค่ะสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะจับลูกปิงปองวิ่งไม่ได้นะคะลูก นะคะไม่เป็นไรนะคะตอนนี้สีอะไรนำอยู่ไม่แน่ใจนะคะ ไปเลยค่ะลูกไปเปลี่ยนเพื่อนนะคะแล้วก็วิ่งกลับมาให้เร็วที่สุดนะคะ จับลูกปิงปองใส่ลูกแล้ววิ่งกลับไปนะคะระหว่างสีเหลืองกับสีแสดนะคะระหว่างสีเหลืองกับสีแสดนะคะ ตอนนี้สีอะไรเหลือมากที่สุด สีอะไรเหลือมากที่สุดค่ะ ไปเลยค่ะลูกหยิบแล้วหันกลับไปค่ะหยิบแล้วหันกลับไปค่ะ หยิบแล้วหันกลับไปเลยนะคะ มันตกแล้วก็เอาใส่ลูก แอร์ฟอร์สค่ะเร็วๆค่ะ แอร์ฟอร์สเร็วๆนะคะ ไปเลยค่ะลูกเปลี่ยนค่ะ มาดูกันนะคะว่าสีไหนเหลือคนรอน้อยที่สุดนะคะ หยิบใส่ค่ะลูกหยิบใส่หยิบแล้วไปเลยค่ะหยิบแล้วไปเลยค่ะ หยิบแล้วไปเลยสีอะไรลูกปิงปองหมดไปแล้วนะคะสีเหลืองลูกปิงปองหมดไปแล้วนะคะสีเหลืองลูกปิงปองหมดไปแล้วต่อไปเป็นสีอะไรนะคะต่อไปเป็นสีอะไรนะคะตอนนี้สีเหลืองหมดไปแล้วสีฟ้าสี มองไม่ออกค่ะ